สวัสดีครับพบกับช่อง DB TOYS MODEL กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จะมารีวิวงานเก่าชุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็น The Greatest Saiyan นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรางวัล C นะครับ Super Saiyan 4 Vegeta นะครับผม ตัวนี้ผมก็มีตั้งนานแล้วแต่ว่าเอามารีวิวกันให้ชมนะครับอันนี้ด้านหน้าครับผม นี่ แค่หน้ากล่องก็สวยแล้ว เป็นรูป vegeta นะครับแล้วก็มีชื่องานด้านบนนะครับผม ชื่อรางวัลนะครับ ด้านข้างครับ มีด้านหลัง อีกข้างหนึ่ง ข้างบนก็เป็น ชื่องานนะครับนี่เป็นรางวัล C ที่ผมได้มาก็เป็นรถแมวทองนะครับผม แกะมาด้านในก็ จะเป็นกล่องน้ำตาลนะครับนี่ตัวนี้หลังจากแกะมาแล้วจะมี3ชิ้นนะครับ จะเป็นตัว ก้อนค้ำแล้วก็หางนะครับผม หัวจะถอนไม่ได้นะครับตัวด้วย ก้อนค้ำก็เป็นสีขุ่นนะครับ ออกมาในร่างของลิงแดงนะครับ vegeta ซุปเปอร์ไซย่าขั้น4นะครับผม ในภาค GT นะครับ vegeta จริงๆไม่มีซุปเปอร์ไซย่าขั้น3นะครับอาจจะไปพอจะแปลงเป็นขั้น4ก็ ให้เมียผลิตเครื่องส่งสัญญาณบูทนะครับ เรียกถูกว่าบูทหรือบูนี่แหละ แล้วก็กลายเป็นลิงนะครับผม ถึงแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้น4ได้นะครับ มาดูรายละเอียดครับผม นี่ ทรงผมก็ จะค่อนข้างยาวนะครับนี่ จะเป็นสีดำล้วนเลย ปัดฝุ่นข้างใน เป็นสีดำไม่ได้มีการลงไฮไลท์นะครับแต่ว่าสีจะเป็นสีด้านๆนะครับผม แล้วก็จะมี สลักตามเส้นนะครับนี่ทั่วหัวเลยให้ดูมีมิติสมจริงยิ่งขึ้นนะครับผมนี่ทำเป็นร่องๆขนาดไม่ได้ลงไฮไลท์อะไรมากนะเป็นสีด้านนะแต่ โคตรสวยเลยตัวนี้ ดูหน้าครับ ซุปเปอร์ไซย่าขั้น4ขอบตาจะมีสีนะครับ จะเป็นสีแดงเนาะค้ำๆหน่อยนี่ ด้านหน้าลำตัวจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ขนก็จะเป็นสีแดง ก็จะมีไฮไลท์นิดหน่อยสีเข้มๆตามขอบตามอะไรของก้ามของ ส่วนที่มีขนนะครับ ส่วนที่ไม่มีขนก็เป็น กล้ามอก แล้วกล้ามท้องนะครับผม มีลงเฉดเข้มนิดหน่อย ส่วนช่วงล่างก็เป็นกางเกงยีนเลย โอ้อย่างเท่ คุณพี่จะเท่ไปไหนเนี่ย กางเกงเขาก็จะมีลงไล่เฉดนะครับเข้มอ่อน รองเท้าก็เหมือนกัน โอ้โคตรเท่เลย ตามสไตล์ป๋าเบนะครับส่วนมากชุดเขากับกางเกงก็จะเป็นถุงมือ แล้วก็ คล้ายๆบูทอะครับนี่ ดูรายละเอียดกางเกงครับกางเกงยีน รีวายปะเนี่ย ก็จะมาอยู่ในท่ากำลังจะปล่อยพลังครับโอ้แค่ท่าปล่อยก็เท่แล้วอะ มานี่มันสุดยอดจริงๆเลย ลองวัดความสูงกันนะครับ ความสูงตัวนี้จะอยู่ที่26เซนนะครับผม จากพื้นถึงปลายผมเนาะ นี่ เป็นอีกหนึ่งงานที่ผ่านมา กี่ปีแล้วไม่รู้ผมก็เพิ่งเข้าวงการปีที่แล้วเนาะ แต่บอกเลยว่าโคตรสวยชุดนี้ ในภายในชุดก็จะมี โงกุลซุปเปอร์ไซย่าขั้น4นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ vegeta ซุปเปอร์ไซย่าขั้น4แล้วก็จะมีโกจิต้าขั้น4นะครับ แล้วก็ last one จะเป็นลิงยักษ์ลิงทองนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเซตภาพให้ดูนะครับว่าจัดยังไง โอ้บอกเลยว่ายืนคู่กัน คือแบบ มันเข้ากันมากอ่ะ vegeta โงกุลแล้วโกจิต้าข้างหลังเป็นลิงทองโอ้โหบอกเลยชุดนี้ผมเทิดทูนมาก วางบนสุดของตู้เลยเพราะว่ามันโคตรสวย นี่ โอเค รายละเอียดก็มีประมาณนี้ครับบอกเลยว่าสวยและโคตรเท่มากปาเบตัวนี้ รู้สึกว่าทำเป็นงานแรกด้วยมั้ง vegeta ซุปเปอร์ไซย่าขั้น4นะครับสวยมาก ก็ราวๆนี้นะครับ โอเคครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby. Everybody shake it, baby.